เจ้าโฟ เด็กกันยาเหมือนกัน
สวัสดีครับ
โอ้ น่าจะดังเป็นพิเศษเลย นะก่อนก่อนจะร้องกันก็แนะนำตัวสักหน่อยนะครับผมพร้อมกันนะฮะ สวัสดีครับพวกเรา
บอยลอ
Boys Love ทะเลครับผม
Porsche ครับ dokyun ครับผม third ครับ f โฟร์ ครับ
อ่า มีใครร้องเพลง Nice to Meet You ของ Boys Lost ได้ไหมเอ่ยได้ดูกันหรือยัง ฮะ อ่า
โอเคขึ้นมาร้องแทนผมหน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปโฟไหวใช่ไหมโฟมีงานแต่เช้าเลยวันนี้มา
ไหวครับ
มีอีเวนต์วันเกิดเหมือนกัน
ตั้งแต่ตีห้า
ตีห้า ไปวัดมาแต่ว่า
ไปวัด เช้าเข้าวัด
เช้าเข้าวัด
เย็นมานี่
ไปดูใน story ได้ตอนเช้าเป็นเสื้อสีขาว
เสื้อสีขาว
อ่า น้อง you ready you ready เย้ขอเสียงพี่โดหน่อยครับผม อ่ะเตยเตยก็ไปงานเช้ามาเหมือนกัน อ่ามีมีแต่เช่ที่เป็นพวกไม่ตื่นเช้าไม่เข้าวัด
แล้วพี่เลล่ะไปไหนมาตอนเช้า
แล้วพี่เล
มาเตรียมเตรียมงานไง
อ๋อ
ไม่ไม่ติดปะเนี่ย
อยู่
เรามาเริ่มกันเลยไหมฮะ ready อ่ะ โอ้นี่แชร์ แชร์แชร์แชร์ together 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 แชร์แชร์แชร์พี่ดูนะ เจโอ อ๋อได้ครับแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวทำ list ให้แป๊บนึงแป๊บนึงชักสักครู่สักครู่สักครู่ ชุดต่อชุดต่อไป ไปกี่สิ ไปเลย แบ่งท่อนมาให้เรียบร้อยจัดไปเลยครับผม มาครับ มา คุณไหมคุณไหม โวะกันเป็นไหมโวะกันเป็นไหม ให้คุณดูโวะไหมโวะโอโออา พร้อมกันหรือยัง มา โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้มา ไม่ว่าวันนี้จะบังเอิญหรือไม่ และยังไม่รู้พรุ่งนี้เป็นเช่นไร แต่สิ่งที่รู้ Now this is the best time
มีแค่เรา แค่ที่ฉันนั้นได้สบตา จากเวลา ที่ผ่านมาไม่กี่นาที
ไป
เมื่อเธอเข้ามาเปิดประตูใจ และชีวิตฉันต่อไปคงไม่เหมือนเดิ
พร้อมกัน
ม
และไม่ว่าเธอเป็นใคร ยินดีที่ได้พบเธอ แม้ว่าเราและเธอ ฉันรู้เลยว่าดี และเมื่อมีความรู้สึกที่ฟ้องว่าเจอสักที ช่วงเวลาดีๆ Nice to meet you เอาแล้วไงท่อนท่อนดาว You know how I hello. You will show me where to go. I know you were my goal since the first day I met you.
เธอแสนพิเศษจริงๆ
เอ้ย
You're closer I am very sure มันดีจริงๆที่ได้พบกัน I say I say nice to meet you เข้ามาเปิดประตูใจ
ฮุกนี้
และชีวิตฉัน
ร้องนะเช็คนะครับผมใครไม่ได้ซ้อมมา
ไปคงไม่
ผมเชื่อว่าทีมงานร้องได้นะ
และไม่ว่าเธอเป็นใครยินดีที่ได้พบเธอ
แม้ว่าเราและเธอ
ฉันรู้เลยว่าดี
เมื่อมีความรู้สึกที่ฟ้องว่าเจอสักที ช่วงเวลาดีๆ Nice to meet you ที่ไม่ว่าเธอเป็นใครยินดีที่ได้พบเธอ แม้ว่าเราและเธอ ฉันรู้เลยว่าดี และเมื่อมีความรู้สึกที่ฟ้องว่าเธอสักที ช่วงเวลาดีๆ Nice to meet you ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม Why เพราะแล้วหลุดเลยอ่า Nice to meet you นะครับผม ก็ไปฟังกันได้แล้วนะจาก BoysLostinThailand นะครับผม แล้วก็ยังมีอีกเพลงหนึ่งด้วยเอ่อ My Oasis อีกเพลงของ BoysLostinThailand ก็ฝากติดตามรายการด้วยนะ ลองพูดฝากติดตามรายการกันสักหน่อย
아, 어, 한국말로? <laughs>
Talk about Boy Lost ได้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 
아, 저희 방송 아직 삼 화 남았으니까 많은 시청 부탁드리겠습니다.
นี่ 고맙습니다
ยังเหลือ อี พี อยู่นะคะ ก็ฝากทุกคนดูด้วยนะคะ
อาชี้ไป
ครับก็ฝากติดตาม Boy Lost in Thailand ด้วยนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่ อี พี ที่เก้านะครับผมก็เหลืออีกสองตอนเท่านั้นใกล้จะจบแล้วครับผมก็ฝากด้วยครับ
โอ้เสียงหวานกันเชียว third
ครับผมยังไงก็ฝากทุกช่องทางของ Boy Lost เลยนะครับ ทั้ง TikTok แล้วก็ Instagram Facebook นะครับผมฝากติดตาม Boy Lost ด้วยนะครับ
Four four
พี่ๆคนหล่อคนสวยครับ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ BoysLostinThailand ครับ
และนี่คือ BoysLostinThailand ครับผม ขอบคุณครับ เอ๊ะเอ๊ะอ่าผมเปลี่ยนน้ำปลานะเปลี่ยนนะผม มาพักพูดคุยกันหน่อยดีกว่า อิ่มกันไหมเนี่ยครับผม อาหารสามารถสั่งเพิ่มได้นะร้านเนี้ยเขาเขาไม่สนใจเวทีแล้วตรงนั้นเขาถ่ายมุมกันหมดแล้วนะฮะเฮ้ยเร็วผมอยู่นี่